หวัดดีจ้า มื้อนี้คุณย่ายูรจะมาพาย่างบักเขือ ปิ้งบักเขือ ไอ้ก้อย ปิ้งบักเขือยาวก้อย ปิ้งสุกแล้วก็ลอกหนังลอกเปลือกมันออก ลอกหนังบักเขือเปลือกบักเขือออก ก็ไปหั่นใส่หัวหอมข้าวคั่วเครื่องปรุงก้อย เดี๋ยวเอาไปตัวใดสุกแล้วก็ ได้สุกแล้วก็เอาไว้ให้มันเย็นเย็นซะก่อน เย็นแล้วเราก็ลอกเปลือกออก พริกก็ปิ้งไว้อยู่ ลางเทื่ออยากใส่หั่นใส่กัน เพราะว่าคั่วบักเขือสิ อั่น จับได้ลอกได้ต้องหั่นหอมไว้ก่อนแหละอันดับแรก หั่นหอมไว้ก่อน หั่นหอมไว้ถ้าใส่ก้อยบักเขือ เฮ็ดกินตามประสาบ้านนอกบ้านนาเรานี่ล่ะ มีวิธีเฮ็ดหลายอยู่ หั้นทอดใส่ไข่ก็เบื่อบ่อยาก เฮ็ดกินแบบนี้ล่ะผู้เฒ่าถูกปาก ก้อยบักเขือยาว อือ ตื่นมาก็มีนึ่งข้าวเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก ตามประสาผู้เฒ่าบ้านบ้านเรานี่ล่ะ ตามประสาคนบ้านนอกบ้านนา กินข้าวแล้วก็ไปหาขุดปูขุดหอยซั้นตั่ว ยามแล้งบ่มีเฮ็ดหยัง นี่หั่นไว้แล้ว ยามบักเขือลอกได้ เย็นไป หั่นพริกไว้นำ หั่นพริกไว้ท่าใส่นำ พริกก็หั่นจั่งซี้ล่ะ ก็สิก้อยบักเขือยาว ฟืนก็หามาไว้ หาฟืนน้อยฟืนนั่นมาไว้ใช้ ใส่ถ่านไปนำ ฟืนไปนำ ลอกบักเขือก่อน โอ้ย นี่เทิงร้อนเด้บัดนี้ มันยังบ่ทันเย็นเนาะ อืม ลอกบักเขือไว้ โอ้ย ร้อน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  อืม อืม มันต้องปิ้งบักเขือไว้แต่ก่อนแบบนี้ ร้อน ร้อนร้อนร้อน นี่ อือ มันร้อนแท้ อืม จั่งซี้ หั่นไว้จั่งซี้ เวลาปรุงก็เอาคนใส่กัน ร้อนเนาะ มะเขือ ยาวนี่มันเฮ็ดกินได้หลายแบบหลายอย่างเดะ เราสิซุปก็ได้ ก้อยก็ได้ เตรียมหัวหอมข้าวคั่วไว้เบิดแล้วล่ะ กิน อืม มันร้อนนี่เด้อนี่ ร้อนมือเดะ มะเขือมันร้อนโดนเด้อมะเขือ มันบ่คือ นั่นเด้ ลอกเปลือกออกจั่งซี้ ลอกหนังมันออก ลอกเปลือกบักเขือหนังบักเขือนั่นล่ะ ถ้าบ่ลอกออกมันก็หยำยาก มันก็หยาบ มันก็ต้องลอกออกจั่งซี้ ถอดเสื้อบักเขือ <laughs> ถอดเสื้อบักเขือไว้ก้อย มันเทิงร้อนเนาะ คันบ่ร้อนมันก็ลอกได้เร็วอยู่ ร้อน ถอดเสื้อบักเขือ อ๋อ แล้วแล้วเตรียมก้อยบัดนี้ กินก้อย ดังแฮงเจ้านี่ขอโทษขออภัยเด้อ มีเสียงคือว่า อืม เกลือใส่ เกลือใส่ หัวหอมเอาพริก พริกหั่นไว้ ใส่รวมกันเลย เสียดาย หอม ชูรสอันดับแรก ย่านลืม ของ แป้งนัวของแซ่บ เกลือใส่จักหน่อยก่อน เกลือขาดบ่ได้ดอก กินเกลือดี ข้าวคั่ว เหยาะพริกป่นจักหน่อยเพราะมันหอม เพราะว่า ปิ้งบักเขือโอ้ปิ้งบักพริก สดใส่แล้ว แล้วก็มาใส่น้ำ น้ำปลาแดกหรือน้ำน้ำปลาร้าเนาะ <laughs> เอิ้นน้ำปลาแดกบ้านบ้าน น้ำปลาร้าจักหน่อยต้มแล้วต้มสุกแล้วเรียบร้อย ปลาแดกปลาร้าก็ต้มกินเอง ว่างหั้นใส่หยังน้อใส่เบิดแล้วเดะเนาะ น่ะคนบัดนี้ คนเข้ากัน เนี่ย เนี่ยก้อยบักเขือยาว ซิมก่อนแซ่บบ่ อืมแซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวตุ้ยเด้อบัดนี้ ล่ะ วิธีก้อยบักเขือยาว เสร็จแล้วตัวนี้ ตักไป กินคั่นตัวนี้ เสร็จแล้ว ตักใส่จาน กินอยู่ในเถียงไร่เถียงนานี่ล่ะ หากินปูกินหยังง่ายง่าย เขือกับ พริกกับ พู้นอยู่ทุ่งนาพอได้กิน อย่างละต้นสองต้นสามต้นก็ได้กินนะ แต่ว่าขาดผัก ผักสะระแหน่แหม บ่ได้เก็บเอาส่ำนี้ก็แซ่บแล้วโพดแล้วนี่ แซ่บแล้วแซ่บแล้วแซ่บแล้ว มันก็ข้าวเหนียวแซ่บแล้ว